สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับก็จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาปุ่ม AssistiveTouch หายนะครับต้องบอกว่ามีคนสอบถามมาว่าเปิดใช้งานแล้วและเผอิญว่าจะค้นหานะครับมันไม่เจอตรงไหนครับที่เข้าไปตั้งค่าในตัวของปุ่ม AssistiveTouch นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเข้าไปเปิดการใช้งานตรงไหนครับไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาปุ่ม assistive touch หายนะครับก็วิธีการง่ายๆก็คือเข้าไปเปิดการใช้งานครับบางทีมันอาจจะมีความผิดเพี้ยนของ iPhone บ้างนะครับก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนมาในส่วนของหัวข้อนะหัวข้อการช่วยการเข้าถึงนะ เปิดเข้าไปครับแล้วก็ไปที่หัวข้อสัมผัสครับ จากนั้นจะเห็นว่าปุ่ม AssistiveTouch นะครับจะปิดอยู่ให้กดแตะเพื่อเปิดครับเพียงเท่านี้เองครับปุ่มก็จะกลับมาทำงานแล้วนะครับในส่วนของปุ่ม AssistiveTouch นะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับง่ายๆเพียงเท่านี้ในกรณีที่หลายคนอาจจะเคยใช้งานในปุ่ม AssistiveTouch ในการตั้งค่าทั่วไปวันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขามาเปิดในส่วนของการใช้งานในหัวข้อการเข้าถึงและการสัมผัสนะครับก็เลยอาจจะมีการสับสนในการค้นหาในการเปิดตรงนี้ด้วยล่ะเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับอยากเพิ่มกำลังใจแล้วครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ